เก็บหอมป่าจ้า หอมป่ากำลังก่อใหญ่จ้า พุ้นน่ะ คิดอยากกินส้มผักจ้ะ อยากกินส้มผักวันนี้ มันงามแฮงจ้ะ หอมป่าเกิดเอง ช่วงนี้กำลังออกจ้ะ เออ งามงามงามนะ ก็สิถอนเอาแต่นี่ ให้มันออกมาอีกปีหน้า ให้เฮาได้กินจ้ะ โอ้ย งามแฮงจ้า ดู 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 อุดมสมบูรณ์มากเลย ได้เยอะเลยค่ะ ต้มไปกินบ่หมดจ้ะ นี่ดูราก เอามาล้างตัดออกแล้วจ้า นี่ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างแช่น้ำออกดีๆค่ะ ย้านเม็ด มีพวกไข่แมง พวกหนอนหยัง เพราะมันอยู่ในดินจ้ะ ช่วงนี้กำลังพอกินจ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ ถ้าไว้โดนมันก็จะแข็ง ก็สิเอามาคั้นส้ม ใส่ผักกะหล่ำปี ใส่ถั่วงอกนำนิดหน่อยจ้ะ เอาไว้กินกับป่น กับตำบักหุ่ง กับแจ่ว ได้หมดจ้ะ อยากยามใดก็ย่างไปเอาในป่า สะออนจ้ะ สะออน สะออนได้กินทุกปีจ้ะ กินจนขี้คร้าน อวบมากเลยค่ะ หอมป่านี่ก็คือหอมป้อมบ้านเฮาแหละจ้ะ แต่ว่ามันจะเป็นต้นเดียวขึ้นมาเลย บ่เป็นกอ มันจะเป็นหัวเดียว หัวเดียวตรงๆขึ้นมาเลยจ้ะ อันคนเคยเบิ่งคลิปเก่าๆ นัดจังเคยไปเก็บหอมป่าก็คงจะรู้ว่าหอมป่ามันหลายคักอีหลีจ้ะ เป็นป่าอยู่ ย่างเหยียบไปนำป่า แล้วแต่หม่อง บางหม่องก็บ่มีจ้ะ บางหม่องก็มีกระเทียมป่า แต่หม่องนัดจังอยู่นี่ก็จะมีแต่หอมป่าหลายจ้ะ สะออน คั้นใส่เกลือจ้ะ ให้มันความเผ็ดมันคายออก เพราะว่าคันบ่คั้นเกลือออก มันจะเหื่อนจ้ะ มันจะเหื่อน มันจะเผ็ดเกิน แล้วก็ล้างน้ำออกค่ะ สูตรนัดจังก็ใส่ทั้งถั่วงอก ก็ใส่หอมป่า ใส่ผักกะหล่ำปีนำจ้า เด็กน้อยมักกินถั่วงอก แล้วก็ใส่น้ำเข้ามา สูตรนัดจังนะคะ อยากให้เปรี้ยวนัดจะใส่ข้าวเหนียวจักช้อนหนึ่งจ้ะ ข้าวเหนียวเพื่อความเปรี้ยว ใส่ไปเลยจ้า กินเองนะคะ ใส่มือเจ้าของนี่ละจ้า เรียกว่าคั้นส้มนะ บ่เกิน 3 มื้อ แซ่บจ้ะ ส่วนนัดจังสิกินเลยจ้า มื้อนี้นัดจังมีจ่อมกุ้ง จ่อมกุ้งส้มๆ จ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน หอมป่าที่เราเก็บมา คันสิอยากกินส้มอีกก็ต้องรออีกสัก 3-4 มื้อขึ้นไปจ้า นัดสิวางไว้ในห้องอุณหภูมิปกติ บ่ใส่ตู้เย็นจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่มันหนาวเนาะ อยู่ญี่ปุ่นมันหนาว ก็เลยสิเอามากินก่อน อันนี้อดบ่ได้แล้วจ้า อดไม่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ นี่กุ้งจ่อมแซ่บๆ จ้ะ แล้วค่ะ ปลาดอง นี่ เก็บไว้สัก 3-4 วันก็ได้กินแล้วค่ะ